มื้อนี้สงัดจริงๆ เลยทุกคนเนาะ แดดแจ้งแป้ง บรรยากาศรอบๆ มันคือแห้งแล้งแฮง หมากกะทันนะเบิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อเนาะ กลับมาแต่เที่ยวนะเหลือแต่ใบมัน ใบมันก็จนบางเบิดแหละ อีแม่กำลังมาแต่สังฆทานเนาะ เพนซะซื่อๆ ความจริงมื้อนี้ซ่อนถารถดิน เอ้ยเยิงเอ้ยย่า สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ กลับมาอีกบัดนี้เนาะทุกคน อีแม่คือตำหูกแล้วเรียบร้อย แพตะโลเพิ่น
แดงนี่บ่ได้คือกันแดง
มันมีแดงซ้ำกับแดงบ่ซ้ำบ่ ลาวหังกะแหกไปมื้อวานนี่แหละ มื้อวานเฮาไปไสแหน่ เฮาคือบ่ได้อยู่แหกนำเจ้า
ไปหาซื้อผ้าอีกพี่น้อง
โอ้ มื้อวานเฮาไปอันนั้นก็แม่เฒ่าอ้อย
สีขาวนี่ก็เบิด
ความจำนะมันเปลี่ยนไปแล้ว
สีนี่ก็ยังเหลือสีเดียว
ตอนนี้เพิ่นกำลังมาเบิ่งผายเนาะ
ไปซื้อสีเลือกสีอีก
เพิ่นมาเบิ่งสีผาย เพิ่นสิไปเลือกฝายเพิ่น
สีหยังก็สั่งมาเด้อพี่น้อง สีก็จะหายาก
ผายก็ตำสองเทื่อก็คือขายดีแฮง เดี๋ยว
แพ็คหนึ่ง 180 บาทจ้า เดี๋ยวนะ
แพ็คหนึ่งมีจักกอ 12
10
มี 10 กอ 180
ขายนะ
แมวออกด้วยแม่กระตานะเจ้าค่ะ เดี๋ยวอันเฮาสิให้เบิ่งผ้าที่เราตำแล้วเนาะทุกคน ผ้าขาวม้าของอีแม่ ได้
ไปยังมาว่าบาทบาท
ปูลงนี่ก็ได้ หอยไว้นำก็ได้แม่ เดี๋ยวบ่พับยาวๆ ซื่อๆ เดี๋ยวสิพับให้ เดี๋ยวสิพับใส่กี่ไว้ให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเนาะ เออ ผืนหนึ่งนะมันก็ยาวอยู่เด้ ปาด บ่แดดบ่
บาดกระจกออกเลยเด้ กระจกก็ได้
เอาไว้อยู่เทิงเหรอ
ลักหาให้ลักเก้าเฮ้ย ลักเก้า สามเอาเลย
สีนี้ก็งามนะ
งามไผงามมันเนาะ ใส่คู่สีมี
บางน้อยๆ มันมาซื้อนำเจ้าเลยแม่
เฮ้อ
ว่านั่นนี่แล้วมาแล้วเราไปตัดออกบ่เสียง
<laughs> ใส่เบิดคู่สี เบิดสีเลือกเลยเด้
ก็คือมันสิได้ 12 ผืน
แพ้สีก็ยังเด้อเฮ้ย คันอยากได้เฮ้ย
บ่ได้ใส่สีซ้ำกันเนาะ อีแม่เราใส่เบิดคู่สีเลยในเครือเดียว มันก็แล้วแต่คนมักเนาะ ความจริงเครือมันจะเป็นอันเครือสีฟ้าขาว
ผ้าขาว ผ้ากับผ้าจางนะ บ่ได้แม่นผ้าเข้ม
แต่ว่ามันงามนะ
ว่าสิเอาชมพูขาวบัดนี้นะ
ตำสองเทื่อแล้วเนาะ
ชมพูเข้ม
ตำสองล็อตก็คือมันจะได้อยู่ 24 ผืน แต่ว่าขาย
เฮ็ดหลายบ่ได้ มันวิ่งตอนคนนั่นเด้ ຄັນຊິເອົາລອບລະ 20 ກະ
ລອບແລກກໍຂາຍເບິດໄປແລ້ວ. ຄວາມຈິງມັນກໍໃສ່ລົງວັດໄດ້ເນາະ ປະມານນີ້. ແຕ່ວ່າຜູ້ຊາຍເຂົາເຈົ້າຈະໃສ່
ອັນນີ້ 2 ແມັດປາຍໄດ້ຜືນໜຶ່ງນະ.
ຜືນໜຶ່ງ 2 ແມັດປາຍ.
2 ແມັດປາຍ.
2 ແມັດເຄິ່ງເນາະ.
ບໍ່ຮອດ.
ນີ້
ບ້ານເຮົາເຂົາໃສ່ກັນສ່ຳນີ້ ບໍ່ແມ່ນຄົນຝຣັ່ງ.
<laughs> ເບິ່ງຈາກສະຫວັນໃນໂຕສັ້ນໆ ດຽວນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ເນາະ ຜ້າຂາວມ້າຂອງອີ່ແມ່ ຮອບທຳອິດຕ່ຳໄປ 12 ຜືນ ຂາຍເບິດບໍ່ ບໍ່ແມ່ ຍັງເຫຼືອຈັກຜືນ?
ນິໄສມັນເບິດແລ້ວນະ.
ເບິດຄັກບໍ່?
ຍັງແຕ່ໂຕບໍ່ໄດ້ຝາກ.
ຍັງເຫຼືອແຕ່ໂຕຂອງປ້າປີໃໝ່ທີ່ບໍ່ທັນຝາກເນາະ ແຕ່ວ່າໃກ້ຊິຝາກແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍເປັນຮອບທີສອງທຸກຄົນ ກໍມີ 12 ສີ.
ອັນນີ້ເຂົາເອົາໄປແລ້ວ 10 ນີ້ຍັງເຫຼືອຢູ່ສອງ.
12 ຜືນ ແຕ່ວ່າອັນຮູ້ບໍ່ທີ່ສະຫວັນມາລຽນໃຫ້ເບິ່ງ ຢາຍໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ອັນນີ້ມີຄົນຊື້ເບິດແລ້ວ.
ໂຊລາຍ ໂຊສີ ແຕ່ລະສີກະໄປເລື້ອຍ
ໆ. ຂາຍດີ.
ໃຜຢາກໄດ້ກໍສັ່ງຈອງມາເດີພີ່ນ້ອງ ກຳລັງຊິອອກໄປຫາເລືອກສີຜາຍ.
ຕັ້ງຕ່ຳແລ້ວປຸບ ກໍຄືເບິດ.
ຄົນຫຼາຍບໍ່ໄດ້ເດີ ວິ່ງ ເຮົາຢາກເປັນວິ່ງເປັນວຽນເດ້ຕອນຄົນນະ ຄັນໄດ້ແຕ່ລອບ 12.
ແຕ່ວ່າເດີ ສີທີ່ງາມນະ
ໄດ້ແຕ່ 12 ຜືນ.
ນີ້ ນີ້
ງາມໃຜ ງາມໃຜງາມມັນໃດ.
ມັນງາມເບິດ.
ບາງຄົນກໍມັກແດງໆ.
ສີນີ້ກໍງາມຢູ່. ຕ່ຳແລ້ວປຸບກໍຄືມີຄົນຈອງປັບເລີຍແຫຼະທຸກຄົນ. ຄືເລີດແທ້ແມ່. ນີ້ອີກສີໜຶ່ງ ສີນີ້ຈະເຫັນໄໝ? ນີ້ ອຸ້ຍ ຍັງຫຼາຍຜືນແທ້ນີ້ແມ່.
ຫ້ວຍ 12 ຜືນເລີຍ.
ອໍ ມັນຕ້ອງຫຍັບອອກກັນເດ້.
ເອົາບ່ຽງສະຫຼຽງກັນ.
ຜ້າຂາວມ້າ ຜູ້ໃດທີ່ຢາກໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ກໍຄືທັກມາໄດ້ເລີຍ. ນອກຈາກເບິດລັອດນີ້ແລ້ວນະ ກໍພໍດີມີອັນເອື້ອຍລາວແຊັດມາຫາສະຫວັນອີກມື້ກ່ອນ ກະຈອງມາອີກແລ້ວ 10 ຜືນ ແຕ່ວ່າ
ລາວເລືອກສີຢູ່
ລາວຍັງຫາສີຢູ່ ລາວຍັງບໍ່ຕອບສະຫວັນ ແຕ່ວ່າລາວໂອນເງິນມາມັດຈຳແລ້ວ 300 ບາດ.
ສີທີ່ອັນນັ້ນ
ເນາະ ຢາກໄດ້ 10 ຜືນ ສົ່ງໄທຈ້າ ສະຫວັນສົ່ງໃຫ້ຢູ່ເດີເນາະ. ກະແບບ ສົມມຸດວ່າສັ່ງຫຼາຍໆ ສະຫວັນຄືຊິໄປຝາກໃຫ້ເທື່ອດຽວນະທຸກຄົນ ຊິປະມານນີ້. ຖ້າສົມມຸດວ່າສັ່ງຜືນໜຶ່ງ ອີກຄົນນີ້ສັ່ງຜືນໜຶ່ງແຫຼະ ຄັນສົມມຸດນີ້ສັ່ງຜືນໜຶ່ງ ເຮົາຝາກວິດແລ້ວມັນຊິມີອີກ
ຍັງຄ່າຝາກຄ່ານະ ເຂົາຈ່າຍເອງ.
ໜ້າຈະບໍ່ ຍັງບໍ່ຮູ້ ຄວາມຈິງສະຫວັນບໍ່ໄດ້ເວົ້າເລື່ອງຄ່າຝາກຊ້ຳ ແຕ່ວ່າຖ້າສັ່ງຫຼາຍຜືນຂຶ້ນໄປນະ ຈ່າຍໃຫ້ກໍໄດ້ຢູ່ຄ່າຝາກ ແຕ່ວ່າມາ ເພາະມັນເປັນຜ້າ ມັນກໍໜ້າຈະບໍ່ແພງປານໃດເນາະ. ນີ້ ສີນີ້ກໍງາມເດ້ ມັນອຳເຂົ້າກັນບໍ່?
ก็จะได้สีนี้ อันนี้ต่ำเองกับมือเลยเนาะทุกคน ทอเองกับมือ หลายๆ คนก็สิเห็นอยู่ว่าแม่สอนเฮ็ดทั้งกลางเว็น เฮ็ดทั้งกลางคืน จักลาวใช้เวลาจักมื้อ แต่ว่าลาวก็แล้วแล้ว สั่งมาได้เลยทุกคน ผู้ใดที่สนใจนะเนาะ อินบ็อกซ์มาเลย อันนี้คือผ้าขาวม้า กลายเป็นแม่ค้าขายผ้า <laughs> มันยาวได้แหละ อีกเจ้าหนึ่งที่ว่าสั่ง 50 ผืนนะ เขาก็มื้อก่อนยังแชทมาถามรายละเอียด แต่ว่าป่านนี้ยังบ่ตอบอีแม่ ลาวก็เลยบ่ฮับ
ย่าแหละ บ่ฮับ บ่ฮับงานนี่
เบิ่ง อยากได้ยาวส่ำใดเนาะ มันก็ยาวเลยนี่
จักหน่อยเขาว่ามันบ่ตรงปกแล เขาตีกลับในบ้านเฮาเขาบ่ซื้อ ยาวโพดนะ เขาบ่เอา
มันก็ยาวอยู่เลย
บ้านเฮาเขาใส่แพกันส่ำนี้
เออ เขาอยากได้ 2 เมตรครึ่งเนาะ แล้วก็หาสีมาให้เลือก แต่ว่า
ย่านเขาตีว่ามันบ่ตรงปก
ตรงปก
อยากได้ก็เลือกเอาโลดนี่ตามสีนี่นะ
แนวใด เอ๊ะ จะยันบ่ตรงแบบใด แต่ว่าลายที่เขาเอามานะ มันอาจจะตาใหญ่กว่านี้เนาะ ที่มีคนสั่งอีแม่ป้า
แล้วเบิ่งให้เขาคือว่าตาใหญ่กว่านี้ อันนี้สามความนับตาหนึ่งนะพี่น้อง
สามความ ขายผ้าเด้อจ้า ขายดีแฮง เวทตัดนี่ก็คือ มื้อใดเขาสิมาเอานี่ มื้อแลงบ่
จักเขาบ่ทันโทรมาบอกลูกเขา คันเขาบอกเขาว่าแล้ว แล้วลูกเขาใช้ลูกเขาออกมาเอามาไว้
ไผเอิ้น
อีกอย่างหนึ่งก็เงินเดือนบ่ทันออก
แม่เบา
เอาเมือไว้ก็ได้เด้อพี่น้อง เฮ้ยต้อน เอาเมือไว้ก่อนก็ได้ เฮ้ย เองนะบ่เป็นหยัง
ปาร์ตี้อัน
เองสิตำให้เจ้าไหม เอาเมือไว้ก่อนโลด
เบาสีพรหั่นนะ คนที่สูงๆ
จักหน่อยผัดเป็นหนี้เที่ยวตำให้อยู่หมู่เอาไปเบิดผัด อันนี้ให้แล้วแล้วเอาเมือไว้โลดใครแน่
หอบบางอย่างเราก็อยากได้แต่ว่าเราบ่ทัน
เออ บ่ทัน
ฝ้าขาวมันเป็นเครือแบบนี้ก็คือสีนี้จะงามแฮง เดี๋ยวซ้อนถ่ายรูปส่งไปให้เอื้อยแล้ว แม่เอ้ย
คันพือดูแห้งออก
มันบ่ทันได้หยิบเนาะ พักดูแม่ เลือกสีได้ตามใจมักเลยเนาะ ก็มีแต่ผืนงามๆ อยู่ได้ล่ะเนาะ ก็สีงามไผงามมัน งามคนละแบบ
มันสีบ่ซ้ำอันกันเลย
สีนี่มันก็จะเป็นชมพูเขียว สีฟ้าขาวนี่ก็งามเด้อทุกคนเนาะ นี่ ฟ้าขาวนี่จะเด่น อันนี้คือเฮาบ่ทันได้หยิบเด้อเนาะ แล้วก็จะมีสีนี้ สีนี้จะเป็นสีเขียวดอกจานเหรอ สีเขียวกับสีดอกจาน
แบบสีหงๆ เข้าหากัน
อันนี้มันทางนอกหรือทางในมันแม่ พี่ทางในมันบ่
ทางในก็อันเดียวกันเบิดได้แพนะ มันบ่แม่นลายอันนั้น
คิดว่ามีทางในทางนอก อันนี้ก็สิเป็นสีม่วงเนาะ
ปิ้นทางในก็ได้
แต่ว่าสีนี่จะเด่นงาม เพราะว่าม่วงกับขาวเนี่ยมันตัดกันเนาะ
ไปแล้ว
อันนี้จะเป็นสีแดงดำบ่แม่
ไปแล้ว บ่ได้มีมื้อไป
สีแดง นี่ อันนี้ก็สีดำ ดำขาวฟ้านะ ก็งาม แต่ละสีจะงามแตกต่างกันไปเนาะทุกคน
นี่ลายนี่บ่ได้ ผืนใหญ่นะ บ่กี้เพิ่นได้
อ๋อ
ไผหนอถามกูอีพรบ่ อันเอา
เอาผือออกดูแม่
เอาอันนี้ให้เบิ่งแล อัน
ผือออก
อีพรว่าแบบยาวกว่านี้บ่มี หัวก็มีนั่นแหละ เห็นปะ
เพิ่นเฮ็ดผืนน้อย เบิ่งแน่อีแม่นะ ลาวเฮ็ดแพน้อย
จ้า
เห็นบ่ น้อยๆ เล็กๆ ลาวเก็บไปประดิษฐ์ได้เบิด
อ้าว มันก็มีประโยชน์ของมันได้อันนี้นะ ติดธงติดไทเช็ดหน้าเช็ดตาได้นี่นะ
นี่เด้ เห็นบ่
นี่
สั้นๆ ได้เบิด
หรือว่าอยากได้ย้อยแบบนี้ก็สั่งมาได้เด้อพี่น้อง
ผืนยาวนะ
จะได้จง สิได้เฮ็ดให้ แบบสิเฮ็ดให้ถืกหั้นนะ แต่แบบนี้คนเขาบ่ค่อยมักเด้ เขาบ่มักมีหางหั้นนะ
ถ้ามักมีหางมีย้อยแบบนี้ก็บอกลาวได้เนาะ ลาวก็สิจงย้อยไว้ให้
มา ก็เฮ็ดไว้อันโชว์ให้เบิ่ง บางคนก็สิมักแบบซี้
โอ้ ก็สมกับคุ้มกับค่าเมื่อยอยู่บ่ ขายไปบางอย่างก็คือเพิ่นก็ได้ 1,000
ตำไปเรื่อย
1,000 กว่า
ตัวนี้ก็ทันได้จ่าย
ตัวนี้นะ
เขาจองแล้ว ย่าเขาตำไปเรื่อยๆ
เขาจองไว้ สิเอาไปสมยา สม
สมมาย่า
สมมาย่าเนาะ ผู้ใดที่มีลูกชายเนาะ ทางบ้านสวรรค์เด้อทุกคน
เอาลูกสาวคือกันแล้วไปสมมาย่า
เอ้าเนาะ เออ ลูกชายลูกสาวที่แบบว่าเอาผัวเอาเมียเนาะ เอาไปสมมาย่า เด้ แม่ต้อนนะ พอดีลูกชายเพิ่นเอาเมีย เพิ่นก็เลยซื้อไว้ลูกสะใภ้เพิ่น
ซื้อได้ ท่านก็สิย่าตำแล้วเมื่อย มื้อใดก็ย่าได้ เมื่อย บ่ได้คิดว่าสิตำไปเรื่อยๆ
เออ อีแม่ลาวก็สิเซาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นล่ะ ผู้ใดอยากได้ก็คือสั่ง นี่เด้ สั่งไว้ก็ได้ บ่สมมาปีนี้ สมมาปีหน้าก็เฮาซื้อไว้ได้ มันบ่ได้เน่า บ่ได้เปื่อยเนาะทุกคน เพราะมันเป็นผ้า มันก็มีแฮงต่ำอยู่ได้เนาะ
บ่ ถ้าเขาย่าสั่งนี่สิย่าต่ำเลย สิไปหาเข็นผายบัด
<laughs> ผายก็ยังกอง
ซื้อผายที่เข็น เห็นบ่ มื้อเช้านี่ป้าดาวก็ว่า เข็นแล้วบ่ผายน่ะ อยากได้อีกเดี๋ยวนี้นะ
นั่น
เข็นไวๆ ว่า โอ้ย จะสิไปเอางาน
เขาซื้อโลเป็นโลบ่เป็นหยัง
โลหนึ่ง
ผายเข็นนะโลหนึ่ง
350 สองตอนก็ได้โลหนึ่ง
โอ้ ธุรกิจผายอีแม่ได้ดีพี่น้องปีนี้เนาะ
เดี๋ยวคันพี่มีผู้มาขายสิซื้อไว้อีก เอื้อยเอ็นผู้มาซื้อบัตรเติมเงินหนึ่ง
ຜາຍນະ.
ອັນສ່ຽວເຂົາຊິເອົາຜາຍດອກມາຂາຍ. ອໍ ແບບເຮົາບໍ່ຢາກຕ່ຳກະອີ້ວ ແລ້ວເຮົາກະເຂັນຂາຍຕອນມັນ. ອັນນີ້ກະແບບເຮົາບໍ່ໄດ້ຕ້ອງຕ່ຳ ຄັນຕ່ຳແລ້ວເຂົາຊິເອົາແມັດໜຶ່ງ 50 ບາດ ຕ່ຳຂາຍແພຂາວນະ.
ໂອ້ຍ ມັນເມື່ອຍ ຂາຍເປັນໂລດີກວ່າ.
ຕົວນັ້ນ
ຕ່ຳປອກໆ ເພື່ອຊິໄດ້ແມັດໜຶ່ງ.
ມັນເມື່ອຍຕົວຕ່ຳ.
ບາດເຂັນພັດອັນຊື້ເປັນໂລລະ 250 ພຸ້ນບໍ? 350 ໂອ້ ກັບບໍ່ຕ້ອງຕ່ຳດອກແມ່ ຂີ້ຍັງຊິມາຄົນອີກ.
ຍາຍຕານະ ເຂົາໃຫ້ ອັນແມ່ລົດໃຫ້ 500 ລາວກໍບໍ່ຂາຍ ບໍ່ຂາຍລາວວ່າ ເມື່ອຍລາວວ່າ ເພື່ອຊິເຮັດໄດ້ 500 ກໍບໍ່ຂາຍລາວວ່າ ເຂົາຢາກຊື້ລາວ.
ອັນນີ້ຜ້າຂາວມ້າ ທຳອິດນະພີ່ນ້ອງ ທີ່ເພິ່ນລົງມືຕ່ຳທຳອິດນະ ບໍ່ໄດ້ມີຄົນສັ່ງລາວເດ້. ເພິ່ນຕ່ຳໄວ້ຊື່ໆ ເພິ່ນຊິເອົາເມືອລົງຕະຫຼາດ.
<laughs> ຄົນເລາະຕະຫຼາດເທື່ອໄດ້ຂາຍ.
ບັດຕ່ຳແລ້ວປຸບ ພໍດີອັນ
ເຂົາເຫັນເດ້ເນາະ
ເອື້ອຍລາວຊື້ເບິດປັບ ແລ້ວກະຮອບທີສອງກໍມີຄົນຈອງປຸບ ຮອບທີສາມກໍມີຄົນຈອງໄວ້ແລ້ວ 10 ຜືນເນາະ. ຮອບນີ້ກໍຈະເຫຼືອຢູ່ສອງຜືນ ເພາະວ່າລາວເອົາແຕ່ 10 ຜືນ.
ຊະ ອໍເດີທີ່ເຂົ້າມານີ້ ອີກຮອບນີ້ກັບຮອບໜ້ານະ ມີແລ້ວ.
ອໍ ມີຄົນຈອງແລ້ວສອງຮອບເນາະ.
ຮອບສາມຄັນບໍ່ມີຖືວ່າຢ່າ.
ຮອບຕໍ່ໄປຂອງໃຜນະ?
ຈີນ.
ອໍ
ຊິໄດ້ເຮັດເສື້ອກະຫຼ່ຽງ
ນະຈ້າ ທຸກຄົນສັ່ງຈອງມາເດີ.
ເຮັດເສື້ອກະຫຼ່ຽງແບບຊີ້ເດ້.
ຈັກໜ້ອຍແມ່ສອນຊິຢາ ໂອ້ຍ ໄສ້ມັນຫຼຸດແມ່.
ເມື່ອຍແລ້ວກໍຢ່າແລ້ວ ຢາກໄປຫາເຂັນຜາຍກັບປານນີ້ ຂອງຕົວເອງນະກໍບໍ່ທັນໄດ້ຕ່ຳເດ້ ຜາຍຂາວຫັ້ນເດ້. ຜາຍມັນເຫຼືອແລ້ວກໍຈະເຮັດ ຕ່ຳໃບຍ້ອມເສື້ອດຳ ເສື້ອດຳກໍເປັນໂຕເສື້ອແລ້ວ ເຂົາກໍໂຕ 500 ບາດ.
ແມ່ແນມມາ ແນມມາ ແນມມາ ໂອເຄ. ປາດ ເປັດກະຊ້ຳກັນບະລຶ້ມບະລຶ້ມຢູ່. ດຽວລາວຊິອອກໄປປາກຊ່ອງພີ່ນ້ອງ ໄປຫາຊື້ຜາຍ ແລ້ວກໍເອົາມາຫຍິບອີກ.
ຊື້ແຖວຮ້ານນ້ອຍໆນະມັນແພງ ບໍ່ໄຫວ ບໍ່ກຸ້ມຄ່າ.
ຜາຍມັນກໍຂຶ້ນລາຄາແພງກວ່າປີທີ່ແລ້ວນີ້ອີກ ປີທີ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ແພງປານໃດເດ້.
ຂອງຊື້ຂອງຂາຍກໍຂຶ້ນລາຄາໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ມັນບໍ່ໄດ້ຢູ່ເກົ່າ.
ໂອເຄລະທຸກຄົນເນາະ ຄລິບນີ້ຄືຊິໄດ້ຂໍອະນຸຍາດລາແລ້ວເດີ. ຂອບໃຈເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນທີ່ຕິດຕາມ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວວັນເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ ເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ແດ່ເດີຄ່ະເນາະ. ໄປແລ້ວ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີຈ້າ.
ມື້ນີ້ເສຍເວລາເບິດມື້ ອັນ ໄປຫາຄຸຍເບົາ <laughs> ຕອນເຊົ້ານະ ແຕ່ມັນບໍ່ເຫັນເນາະ ວ່າເຂົາເຈົ້າຊິເອົາມາເອົາດິນເຂົ້າເຮືອນ ກັບປ່ານນີ້ລົດຈົກຍັງບໍ່ໄດ້ມາຢູ່ ເລີຍບໍ່ໄດ້ເຮັດຫຍັງ ໝາງຫົວຟຣີຊື່
ໆ. ງົວຊິມາກັດຕົ້ນລຳໄຍແລ້ວບາດນີ້ແຫ້ງກະແພງ.
ເອົາກະສອບໄປຊຸບໄວ້ແມ່.
ເອົາ ມັນຖືກແດດມັນຊິຫາດແລ້ວມັນລວກ ມັນອ້ຳຢູ່ໃນຫັ້ນນະ.
ເຮັດແນວໃດຊະ?
ຊອກງົວ.